ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງຕຸກสาวลาวຊຳເໜືອ ມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກກຳລັງຊິອອກໄປເຮັດວຽກເດີ້ທຸกคน เดี๋ยวนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสิบเก้านาทีจ้า เดี๋ยวน้องตุกออกไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ยังสิไปแวะซื้อข้าวกลางทางเนาะทุกคน แวะซื้อข้าวไปเพื่อประหยัด <laughs> ค่าใช้จ่าย เราจะบ่ไปกินข้าวร้านอาหาร นานๆทีเราจะไปกินเทื่อนึงเด้อทุกคนเด้อ ก่อนอื่นหมดไปนำกันเลยจ้า เดินทางในเวลาที่เร่งรีบเช้าสู่ตอนเช้าๆเด้อ
ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ນ້ອງຕຸກກຳລັງຊິໄປເຮັດວຽກນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າ ຂັ້ນແລກເຮົາຕ້ອງໃສ່ໝວກກັນນັອກກ່ອນ ກ່ອນອອກເດີນທາງ ກຽມທຸກຢ່າງໝົດແລ້ວ ກໍລືມນີ້ລືມນັ້ນ ກໍຊິໄດ້ອອກຈາກຫ້ອງກໍประมาณ เจ็ดโมงซาวนาทีเนาะทุกคน ก็สิได้ออกจากห้องนะ คือเสียเวลาอยู่กับการลืมเครื่องลืมของ มื้อนี้ก็แบบฝนตกเนาะ มื้อวานนี้เนาะฝนตก ก็เฮ็ดให้ทางที่เข้าห้องของน้องตุ๊กก็คือเป็นขุมเป็นบ่อเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้เราก็กำลังเดินทางออกไปที่ทำงานนั่นเอง โอ้โห ทางแต่ละเส้น เส้นทางฝันของน้องตุ๊ก ทำไมมัน <laughs> ทรมานขนาดนี้ทุกคน มาเป็นกำลังใจช่วยน้องตุ๊กเด้อ มึงดูสิ เป็นขุมเป็นบ่อ นี่ในเมืองนั้นซะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> เราก็ต้องอดทนนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ตื่นเช้ากับการไปทำงาน ทำงาน จะบูสต์ energy ยังไงวะ ให้แบบเออกระตือรือร้นในการเฮ็ดเวียก แล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งคลิปทุกๆมื้อเนาะ <laughs> เพราะว่าแต่ละมื้อนี่ก็จะกลับฮอดห้องก็คือยมมาก คือแบบเหนื่อยมาก ทำงานแล้วก็ไปสู้กับคนตบสู้รบตบมือกับคน ดูสีหน้าคน เป็นงานที่แบบน้องตุ๊กค่อนข้างที่จะไม่ชอบ แต่ทำได้เพราะเงิน <laughs> ทำได้แค่สิ่งเดียวเงิน นี่ก็คือเส้นทางที่แบบเป็น บี อาร์ ที เนาะทุกคน อ่า บี อาร์ ที เป็นเส้นทางรถเมล์ด่วนที่เพิ่นเฮ็ดโครงการใหม่เดี๋ยวนี้เนาะทุกคน เพิ่นจะเฮ็ดอยู่ทางกลาง แต่น้องตุ๊กรู้สึกว่าเพิ่นจะเฮ็ดโครงการนี้มาเพื่อแก้ไขปัญหา อ่า ปัญหารถติดเนาะทุกคน แต่ว่าน้องตุ๊กอาจจะบ่เว้าหลายเด้อทุกคน เพราะเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กเดินทางมาฮอดไฟ เอ่อ ยังบ่ฮอดไฟแดง <laughs> ฮอดตึกโรงแรมราชวงศ์เนาะทุกคน ตึกที่สูงที่สุดของประเทศลาวอยู่ในใจกลางนครหลวงนั่นเองเนาะทุกคน เช้าๆแบบนี้นะ รถโคตรติดเลย ถ้าว่าออกมาช้ากว่านี้ก็คือยิ่งติดนั่นเองทุกคน เป็นอันใดที่แบบเบื่อแฮง อันรถติดนี่เนาะทุกคน ทางยิ่งมันแคบอยู่แล้ว เวลาเขาเฮ็ดเส้นทางทางกลางแล้วบ่ให้แล่นนะนะ รถมันยิ่งติดแล้วมันก็อันตรายอีกทุกคน เพราะว่าเราข้ามเส้นทางอะนะ มันจะต้องได้ข้ามสองเทื่อ สองเทื่อนี้ก็ต้องระวังหน้าระวังหลัง ยิ่งมีการแบบ อืม ช่วงนี้ก็ตำรวจจราจรก็ทำงานหนักนิดนึงนะ เพราะว่าเส้นทางมันคือแคบมาก <laughs> แคบมาก แล้วก็รถก็เยอะมาก ช่วงนี้ก็ฝนตกด้วย การไปมาอะไรแบบนี้ไม่สะดวกเลย ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ต้องใช้เวลาเนาะทุกคน ก็ติดไฟแดงอยู่นี่ตั้งนาน ตั้งนานสองนานกว่าจะได้ไปนะทุกคน บางทีน้องตุ๊กก็มีแบบหลอย หลอยล่วงไฟแดงบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำบ่อยหรอกเนาะ เพราะมันอันตราย บางวันก็ เออ ถ้าเซฟได้ก็เซฟอะแหละ แต่บางวันรีบๆไง แต่ว่าก็ดูดีแล้ว <laughs> แต่จะไม่ทำอีกแล้วเนาะทุกคน เพราะกลัว กลัวมาก เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มันติดไฟแดงอยู่นานมากเลยนะทุกคน ดูสิรถเยอะมาก ทุกๆเช้าอ่ะ น้องตุ๊กจะไปทำงานอยู่ที่บ้านอ่าสะพังหมึกเด้อทุกคน แถวรั้วมหาลัยมชนะทุกคน แต่ว่าบริษัทอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะมันเป็นความลับทาง อ่า เป็นความลับของบริษัท เราก็เลยอาจจะไม่ได้ให้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรแบบนี้มาให้ดู ถ้าวันไหนเปลี่ยนบริษัทใหม่ <laughs> น่าจะถ่ายให้ดูนะ ถ้าเขาให้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรได้ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดู แต่เนี่ยเขาเป็นความลับไง เขา เขาให้ถ่าย ไม่ให้ถ่าย แต่ไม่รู้แหละ แต่ว่าก็เป็นงานที่ถูก อ่า ถูก ถูกกฎหมายอยู่นะ ไม่ได้เป็นงานแบบ เออ ลี้ลับอะไรหรอก เพราะหนูก็เป็นแอดมินขายของอะเนาะ บาง ທຸກຄົນ ນ້ອງຕຸກກໍຂີ່ລົດມາຮອດບ້ານສ້າງຄູนั่นเองเนาะทุกคน ກຳລັງຈະໄປຮອດອັນແຖວດົງໂດກ ແຖວສະພັງເມິກ ແຕ່ວ່ານ້ອງຕຸກຕ້ອງມາແວະຊື້ເຂົ້າກ່ອນ ທຸກໆມື້ ທຸກໆເຊົ້າ ຄືອອກຈາກບ້ານມາເຊົ້າ ເພາະວ່າມາຕ້ອງມາແວະຫາຊື້ແນວກິນເນາະ เช่นจะเป็นข้าว <laughs> เป็นอาหาร บางมื้อก็จะหุงข้าวใส่ปิ่นโตมา แล้วก็มาซื้ออาหารตามหนทางเนาะ บางมื้อก็จะซื้อตามหนทางเลย เช่นจะเป็นข้าว เป็นอ่าอาหาร แบบนี้แหละทุกคน ชีวิตในเมืองไม่ค่อยได้แต่งกินเองหรอก จนจะลืมวิธีการแต่งกินแล้วทุกคน บอกเมนูเด็กหอมาให้น้องตุ๊กเด้อ เพื่อน้องตุ๊กจะได้ไปลองทำกินเนาะ อ่า ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็เดินทางมา ก็น่าจะได้ประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีแล้วเนาะทุกคน เพราะจากห้องน้องตุ๊กไปบ่อนที่ทำงานหั้นนะบ่ไกลปานใดทุกคน ใช้เวลาอยู่ประมาณอ่ายี่สิบนาทีก็ถึงเนาะทุกคน ถือว่าน้องตุ๊กก็ขับเร็วอยู่นะ <laughs> แต่บางวันก็ไม่เร็วหรอก เพราะมันขึ้นกับอ่ารถอะ รถหรือว่าท้องถนนมันมีรถน้อยหรือรถเยอะ ก็บางวันถ้าเป็นวันอาทิตย์อะไรแบบนี้ก็จะเอ่อเร็วหน่อย เพราะไม่มีรถติด ถ้าบางวันรถติดก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน หนูต้องออกก่อนเวลา เพราะเผื่อเวลาไปซื้อข้าวด้วย แล้วก็เผื่อเวลารถติดด้วย จะได้ถึงที่ทำงานสแกนนิ้วได้ตรงตามเวลา <laughs> ได้ตรงตามเวลาแล้วก็จะได้ไม่ถูกหักเงินไง เพราะว่าที่ทำงานของหนูอะหักเงินเยอะอยู่นะ ห้าสิบพันต่อครั้งอะ ถ้าสแกนมาช้าหนึ่งนาทีก็หักไปแล้วอะ เฮ้ย เหนื่อยใจ <laughs> ไปไปซื้อข้าวกันดีกว่ากับ ลูกกับร้านประจำ ไม่ใช่ลูกค้าประจำสิ ร้านประจำที่กินทุกวันอร่อยมาก ราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคาก็บ่แพงปานใดเนาะทุกคน อย่างหนึ่งสิบพันกีบเอง ก็ถือว่าแซ่บอยู่เด้อ แต่บ่ได้ลงถ่ายแบบว่าอ่าถ่ายรายอาหารให้เบิ่งเนาะ เพราะรีบมาก เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวไปแวะซื้อ เดี๋ยวจะจะบอกนะ ว่ามีอะไรบ้างน่ากินไหม เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ
ทุกคนเดี๋ยวนี้เลิกเวียกแล้วเด้อ น้องตุ๊กกำลังขี่รถกลับบ้านจ้ะ ไปเบิ่งรถติดกันนะทุกคน
เปิดแป๊บๆ เห็นแต่ถนนนะทุกคน ก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วจ้า ขี่รถกลับบ้าน ฟ้าคือแบบมืดฝนมาหาใหญ่มาก ต้องรีบให้ถึงบ้านแล้ว กลัวฝนจะตกหำหัว <laughs> ทุกคนท้ายนี้น้องตุ๊กก็ขอฝากช่องสาวลาวชำเหนือเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวเด้อ ถึงว่าจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆ ก็ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้น้องตุ๊กเด้อ เดี๋ยวตั้งใจขับรถกลับบ้านกันเด้อ บ๊ายบายทุกคน
อะไรวะ